ปลาลอยอย่างเยอะเลยครับแต่ไม่มีไซส์ให้ยิงครับ ครับขยะเยอะครับใช้ยางห้ามิลแล้วก็ลูกดอกจีนพอแล้วครับ หมายคลองแบบนี้ ปลาปลาเยอะมากครับ ไม่มีตัวใหญ่ครับปลาเยอะ ดูปลาช่อนก็ไม่ขึ้นครับ แต่ว่าปลานิลมหาศาลดูครับดูข้างหน้าเลย ดูในกล้องก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ พอเลนโพลาไรซ์เหมือนกัน โอ้โหมันไม่มีไซส์ใหญ่เลยครับ แต่ไซส์เล็กๆอ่า เยอะมาก ปลาลอยอย่างเยอะเลยครับแต่ไม่มีไซส์ให้ยิงครับ ลอยเต็มน้ำเลย ดูต่ำๆดูลึกๆยังไม่เห็นนะครับไซส์ใหญ่ ลอยผ่านมา จะมีประมาณสักสองนิ้วสามนิ้ว นี่ก็น่าจะใหญ่สุดแล้วครับนะ ดูไซส์กัน โอ้โห นี่ขนาดหางแดงนะนี่ นี่ครับ หางแดงตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> โอ้ ปลาลอยเต็มคลองครับแต่หาตัวใหญ่ไม่มีนะครับ โอ้ลอยเต็มคลองครับแต่หาตัวใหญ่ไม่มี ใหญ่สุด ใหญ่สุดแล้ว ครับเยอะมากครับไซส์นี่เต็มคลองเลยครับลอยเต็มเลยแต่ว่า ตัวมันเล็กครับ ผมมากดถ่ายไม่ทันครับมีแต่ไซส์นี้ครับเต็มคลองเลย ไซส์นี้ครับเต็มคลองเลยครับ ขับรถไปหาไซส์ใหญ่ๆดูครับจะมีไหม เจอหางแดงยังตัวไม่ใหญ่เลยครับ ปกติหางแดงนี่ต้องตัวเท่าฝ่ามือขึ้น หางแดงตัวเท่า <laughs> ตัวเท่าสองนิ้ว เยอะจริงๆเห็นไหมครับดำดำเต็มเลย นี่ครับหางแดงครับ โอ้วิ่งครับวิ่งสู้ฟัด นี่ครับหางแดงตัวแค่นี้เอง นี่ครับ บักคีลอกสไนเปอร์นะครับสนใจหนังสติ๊กยิงปลาทักมาที่เพจนะครับเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ โทรศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า หก สอง หนึ่ง ห้านะครับ มันตัวใหญ่ป่านนี้เต็มถุงแล้วครับ ดังปกเลย นะครับ มองไปแดงๆเลยตัวแค่นี้